ปัจจุบันผู้สูงอายุในสังคมไทยเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยประเทศไทยเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหรือ Aging Society ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และคาดว่าจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมในการดูแลผู้สูงอายุจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อเรียนรู้สาเหตุของโรคที่จะตามมาหาทางป้องกัน รวมทั้งรู้จักวิธีการดูแลรักษาตัวเองและคนใกล้ชิด โรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุได้แก่ โรคกระดูกพรุน ผู้สูงอายุสำหรับผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน หรือผู้ที่ขาดการออกกำลังกาย เมื่อมวลกระดูกและความหนาแน่นของกระดูกลดลง จะส่งผลทำให้กระดูกพรุน ซึ่งทำให้มีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้กระดูกหักได้ โดยเฉพาะกระดูกสันหลัง ข้อมือ สะโพก กระดูกเชิงกราน และกระดูกต้นแขน โรคข้อเข่าเสื่อม เกิดจากการสึกกร่อนของกระดูกอ่อนผิวข้อ ซึ่งถ้ามีการเคลื่อนไหวตรงผิวข้อที่สึก จะทำให้มีอาการปวด บวม ร้อน ซึ่งโรคนี้เกิดได้กับคนที่มีน้ำหนักตัวมาก และผู้สูงวัยที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สามารถรักษาได้โดยวิธีการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม โรคสมองเสื่อม เมื่ออายุมากขึ้นจะพบว่าความสามารถในการจดจำลดลง หลงลืม หรือมีบุคลิกภาพและอารมณ์ผิดแผกไปจากปกติ บางรายมีภาวะสมองเสื่อม หรือดีเมนเทีย คือภาวะที่มีปัญหาด้านความจำบกพร่อง ร่วมกับมีอาการอื่นๆ ซึ่งมีผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น นึกคำพูดไม่ออก บวกลบเลขง่ายๆไม่ได้ ความสามารถในการตัดสินใจสื่อสารแย่ลง โรคอัลไซเมอร์ เป็นโรคสมองเสื่อมที่พบบ่อยที่สุด และจะมีอาการแย่ลงเรื่อยๆ ผู้ที่เป็นโรคสมองเสื่อมจะมีอัตราเป็นโรคอัลไซเมอร์สูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโรคนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้สมองฝ่ออย่างรวดเร็ว โรคความดันโลหิตสูง เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญสำหรับการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ และหลอดเลือดสมองตีบและแตก นอกจากนั้นยังทำให้เกิดการเสื่อมลงของหลอดเลือดทั่วร่างกาย ทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ไม่ดี โรคไขมันในเลือดสูง เป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ ผู้ป่วยจะไม่มีอาการจากไขมันในเลือดสูง แต่ในระยะยาว จะทำให้หลอดเลือดแข็งตัว ตีบตัน ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่ออวัยวะต่างๆของร่างกายได้ เช่น โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด โรคหลอดเลือดสมองตีบ โรคต้อกระจกเกิดจากเลนส์แก้วตามีการขุ่นมัวทำให้การมองเห็นไม่ชัดไม่สามารถอ่านหนังสือได้โรคต้อกระจกจะเป็นอย่างช้าๆทำให้สูญเสียการมองเห็นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งไม่สามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้รักษาโดยการผ่าตัดต้อกระจก โรคซึมเศร้าเป็นอาการเจ็บป่วยที่เกิดจากสารเคมีในสมองที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งต่างจากความเศร้าที่เกิดขึ้นแบบปกติมักจะมีอาการเศร้ามากและนานเกินไป และไม่มีทีท่าว่าอาการจะดีขึ้นถึงแม้จะได้รับกำลังใจหรืออธิบายด้วยเหตุผลมักรู้สึกด้อยค่ารู้สึกผิดอยากตาย อาจส่งผลกระทบต่อกิจวัตรประจำวันและความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เมื่ออายุมากขึ้นก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีไปพบแพทย์ตามนัดเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการฉีดวัคซีนก็จะช่วยรักษาสุขภาพของผู้สูงวัยให้แข็งแรงไปอีกนานๆได้ครับ
หมอหมีจะมาแนะนำ ห้า วิธีป้องกันโรคกระดูกพรุนสำหรับผู้สูงอายุนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคกระดูกพรุนนะครับโอ้โหพบได้บ่อยมากๆนะครับในผู้สูงอายุเพราะว่าเวลาเราอายุมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยต่ำลงนะครับก็จะส่งผลทำให้กระดูกของเราบางขึ้นนะครับจนกลายเป็นกระดูกพรุนนะครับใครที่กระดูกพรุนนะฮะก็จะต้องบอกว่าอันตรายมากๆนะครับจะทำให้กระดูกเปราะแตกหักง่ายทีเดียวนะครับถ้าไปหักบริเวณสันหลังเนี่ยโอ้โหแย่เลยนะครับอาจจะต้องผ่าตัดเลยทีเดียวนะครับดังนั้นการรักษาที่ดีที่สุดคือการป้องกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าห้าวิธีป้องกันนี้มีอะไรกันบ้างครับ วิธีที่หนึ่งออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับมีงานวิจัยพบว่าการที่ออกกำลังกายน้อยนะครับหรือว่าไม่ค่อยขยับร่างกายนะครับเป็นปัจจัยหนึ่งเลยครับที่จะส่งเสริมนะฮะทำให้เกิดกระดูกพรุนได้ไวมากๆเลยทีเดียวในผู้สูงอายุนะครับโดยส่วนใหญ่คนสูงอายุเนี่ยบางคนก็จะไม่ค่อยชอบออกกำลังกายหรือว่าอยู่ติดบ้านนะครับบางทีโอ้โหนอนหรือว่านั่งอย่างเดียวนะฮะไม่ยอมออกกำลังกายนี่ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้กระดูกพรุนได้ง่ายนะครับแนะนำว่าให้ผู้สูงอายุเนี่ยลองออกมาออกกำลังกายดูครับนะฮะแล้วออกกำลังกายแบบไหนได้บ้างนะครับการที่ออกกำลังกายแบบลงน้ำหนักนะครับมีงานวิจัยพบว่าสามารถป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ดีนะฮะอ่าการออกกำลังกายแบบลงน้ำหนักแบบไหนบ้างนะครับก็อาจจะเป็นการเดินเบาๆก็ได้ครับอาจจะเดินรอบบ้านเดินรอบหมู่บ้านก็ได้นะครับอ่าหรือการวิ่งเหยาะๆก็ได้นะครับการรำมวยจีนก็ได้นะครับหรือการเต้นรำก็ได้นะครับอ่าได้เข้าสังคมด้วยนะครับแนะนำเลยครับว่าลองปฏิบัติกันดูนะครับซึ่งการออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องนานนะครับวันหนึ่งอาจจะแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็เพียงพอแล้วนะครับสามารถป้องกันกระดูกพรุนได้ครับ วิธีที่สองครับให้โดนแดดอ่อนๆตอนเช้านะครับอ่าแนะนำว่าในช่วงเช้าประมาณ เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้านะครับตอนแดดที่กำลังอ่อนๆนะครับแนะนำว่าให้ออกมาโดนแดดสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับเพราะว่าเวลาร่างกายของเราโดนแดดแล้วเนี่ยร่างกายของเราจะผลิตวิตามินดีขึ้นมานะครับวิตามินดีจะไปช่วยให้แคลเซียมเนี่ยไปสะสมในกระดูกให้มากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นนะฮะก็จะช่วยป้องกันกระดูกพรุนได้นั่นเองนะครับแนะนำเลยครับสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าไม่ต้องสูงอายุก็ได้นะครับอาจจะเป็นหนุ่มสาวก็ได้นะฮะแนะนำว่าให้ออกมาโดนแดดตอนเช้านะครับอ่าสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ได้นะครับแต่ถ้าเลย แปดโมงเช้าหรือ เก้าโมงเช้าไปแล้วแดดเริ่มร้อนอันนี้ไม่แนะนำแล้วนะครับเพราะว่าแดดหลังจากนี้เนี่ยพอแดดแรงมากขึ้นเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้นะครับแนะนำว่าอาจจะเป็นช่วง เจ็ดโมงถึงแปดโมงก็จะดีที่สุดครับต่อมาวิธีที่สามครับรับประทานอาหารที่แคลเซียมสูงนะครับอ่าก็ตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าองค์ประกอบของกระดูกของเราส่วนใหญ่เป็นแคลเซียมนั่นเองนะครับเราจำเป็นที่จะต้องทานอาหารที่แคลเซียมสูงๆเข้าไปเพื่อไปบำรุงกระดูกของเรานั่นเองครับแล้วมีอาหารอะไรบ้างล่ะที่มีแคลเซียมสูงนะครับอ่าก็จะเป็นพวกนมนะครับอ่าปลาทอดตัวเล็กๆนะครับให้ทานทั้งตัวเข้าไปเลยนะครับแล้วก็พวกผักผลไม้ต่างๆก็จะมีแคลเซียมสูงนะครับสามารถหามารับประทานได้เพื่อบำรุงกระดูกของเรานะครับสำหรับใครที่แพ้นมวัวนะครับสามารถทานนมอื่นๆได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลืองก็ได้นมอัลมอนด์นะครับหรือว่าในตอนนี้ก็คือจะมีพวกนมที่ไม่มีน้ำตาลแลคโตสนะครับก็ทานได้นะครับท้องไม่เสียนะครับแต่สำหรับใครที่โอ้โหไม่ชอบทานนะครับทานนมไม่ได้ทานปลาอะไรไม่ได้นะครับก็อาจจะหาซื้อเม็ดแคลเซียมมาทานก็ได้จะเป็นเม็ดฟู่หรือว่าเป็นยาเม็ดมารับประทานเสริมเข้าไปก็ได้นะครับก็จะช่วยป้องกันไม่ให้กระดูกพรุนได้ครับต่อมาวิธีที่สี่ครับให้งดสูบบุหรี่งดดื่มเหล้านะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันทีละตัวนะครับเรื่องบุหรี่นะครับแนะนำว่าให้งดนะครับเพราะว่าการสูบบุหรี่จะทำให้เลือดของเราเป็นกรดนะครับพอเลือดของเราเป็นกรดเนี่ยก็จะไปสลายแคลเซียมจากกระดูกของเราออกมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับดังนั้นใครที่สูบบุหรี่จัดๆนะครับระวังครับเพราะว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กระดูกพรุนได้นะครับให้หลีกเลี่ยงนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับในเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับไม่ว่าจะเป็นสุราหรือว่าเบียร์หรือว่าไวน์ต่างๆนะครับเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ลดการดูดซึมแคลเซียมในกระเพาะของเรานะครับเวลาแคลเซียมดูดซึมได้น้อยลงนะครับก็จะไปเสริมกระดูกของเราน้อยลงเช่นกันนะครับก็จะทำให้กระดูกพรุนได้ง่ายเช่นกันนะครับต่อมาสำหรับเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนผสมนะครับไม่ว่าจะเป็นชากาแฟน้ำอัดลมนะครับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับก็แนะนำว่าอย่าดื่มมากนะครับอ่าดื่มได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหวันหนึ่งอาจจะแบบกาแฟเนี่ยสามแก้วนี้เยอะไปนะครับเพราะว่าพวกเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะครับมันก็จะมีตัวฟอสเฟตที่เยอะนะครับยิ่งใครที่เป็นโรคไตด้วยแล้วเนี่ยเวลามีฟอสเฟตเยอะๆนะครับร่างกายก็จะไปสลายแคลเซียมจากกระดูกมาเพื่อมาจับกับฟอสเฟตนั่นเองนะครับเมื่อเราดื่มมากๆมากๆเข้านะครับกระดูกของเราก็จะพรุนมากขึ้นมากขึ้นจนทำให้บางทีเนี่ยเกิดกระดูกหักได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นแนะนำว่าให้ดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะครับอ่าวันหนึ่งอาจจะดื่มกาแฟสักประมาณแก้วหนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับอ่า ไม่เกินไม่ควรเกินสองแก้วนะครับก็จะช่วยป้องกันนะครับไม่ทำให้กระดูกพรุนนั่นเองครับต่อมาวิธีที่ห้านะครับให้หลีกเลี่ยงการใช้ยาสมุนไพรยาต้มยาหม้อยาลูกกลอนต่างๆนะครับเพราะว่ายาเหล่านี้นะครับบางยี่ห้อบางชนิดนะครับจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์นั่นเองนะครับการที่เราทานสเตียรอยด์เข้าไปเป็นเวลานานๆนะครับจะส่งผลทำให้กระดูกของเราบางลงบางลงนะครับแล้วก็พรุนในที่สุดนั่นเองนะครับแนะนำว่าถ้าจะใช้ยาอะไรนะครับให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ป้องกันไม่ให้กระดูกพรุนครับและนี่คือทั้งหมด ห้า วิธีนะครับที่จะช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนสำหรับผู้สูงอายุนั่นเองนะครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่า ห้า วิธีนี้มีอะไรบ้างนะครับวิธีที่หนึ่งให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอวิธีที่สองให้มาโดนแดดตอนเช้าประมาณ เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้าวิธีที่สามให้ทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นนมวัวนมถั่วเหลืองนะครับได้หมดเลยนะครับวิธีที่สี่ให้เลิกสูบบุหรี่เลิกดื่มสุราแล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในปริมาณมากๆนะครับพวกชากาแฟต่างๆครับและวิธีที่ห้าให้หลีกเลี่ยงการใช้ยาสมุนไพรยาต้มยาหม้อยาลูกกลอนนะครับเพราะว่ายาเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์ทำให้กระดูกพรุนได้นะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับอ่าต้องปฏิบัติให้ครบทั้งห้าข้อนะครับรับรองเลยครับว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถป้องกันกระดูกพรุนได้นะครับ
โรคข้อเข่าเสื่อมเป็นโรคที่พบบ่อยในวัยกลางคนและวัยสูงอายุ เมื่อเป็นแล้วจะทำให้รู้สึกลำบากในการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยเฉพาะช่วงขาและเข่า จะรู้สึกปวดเวลาลุก นั่ง ยืน เดิน ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตประจำวัน ทำให้ไปไหนมาไหนไม่สะดวก แต่หากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่ส่งผลต่อความสึกหร่อนของกระดูก ก็อาจทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยได้นะครับ สาเหตุข้อเข่าเสื่อมที่พบบ่อยคือ การมีน้ำหนักตัวมาก ทำให้แรงกดในข้อเข่าเพิ่มมากขึ้น ยิ่งเวลาเดินน้ำหนักตัวก็จะถูกส่งไปที่เข่ามากขึ้น และถ้าเดินขึ้นลงบันไดก็จะยิ่งรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปอีก จึงมีผลทำให้เกิดการสึกหร่อนของกระดูกอ่อน ซึ่งทำให้เกิดการเสื่อมของข้อเข่าก่อนวัยอันควรได้ครับ การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นที่ข้อเข่า เช่น การเล่นกีฬาหนักๆ ที่ทำให้เกิดแรงกระแทกในข้อเข่ามากๆ อาจทำให้เกิดการฉีกขาดของกระดูกอ่อน หรือเส้นเอ็นภายในข้อเข่า ทำให้ความมั่นคงแข็งแรงของข้อเข่าเสียไปตั้งแต่อายุยังน้อยได้ครับ และยังรวมถึงโรคต่างๆ ที่อาจทำให้เกิดการอักเสบที่บริเวณข้อเข่าได้ เช่น รูมาตอยด์ โรคเกาต์ นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมทำร้ายข้อเข่าอีก เช่น ในคนที่ชอบนั่งงอเข่า ขัดสมาธิ พับเพียบ หรือนั่งยองๆเป็นประจำ จะเพิ่มแรงอัดภายในข้อเข่า ซึ่งจะรบกวนการนำอาหารไปสู่เซลล์กระดูกอ่อนผิวข้อ และในคนที่ใส่รองเท้าส้นสูง จะทำให้ข้อเข่ามีแรงกดมากกว่าปกติ หากคนที่มีข้อเข่าไม่แข็งแรง หรือมีโครงสร้างร่างกายผิดปกติ จะมีผลกระทบมากกว่าคนปกติได้ ซึ่งวิธีชะลออาการข้อเข่าเสื่อมทำได้โดย ควบคุมน้ำหนัก ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นั่งยองๆให้น้อยลง หลีกเลี่ยงการนั่งพับเพียบหรือนั่งขัดสมาธิ และขึ้นลงที่สูงให้น้อยลง สร้างกล้ามเนื้อต้นขาหรือเอ็นรอบเข่าให้แข็งแรง โดยการออกกำลังกาย ที่สำคัญอย่าลืมสังเกตตัวเองหรือผู้สูงวัยใกล้ตัว หากเริ่มมีอาการปวดบวมที่เข่า และช่วงเข่าผิดรูปไปจากเดิม ควรรีบเข้ารับการตรวจข้อเข่าเสื่อม หากพบสาเหตุจะได้ทำการรักษาให้ทันท่วงทีนะครับ
อย่างแรกนะคะ สัญญาณโรคสมองเสื่อมที่เราเจอกันบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือโดยทั่วๆไปเนี่ยที่คนไข้มาหาเราอย่างแรกเลยก็คืออาการหลงลืมนะคะ เจอบ่อยมาก บางทีหรือว่าเอาเงินไปซ่อนไว้ในลิ้นชัก แล้วก็หาไม่เจอ แล้วก็โทษคนใกล้ตัวว่าขโมยเงินไปนะคะ หรือบางทีลืมปิดแก๊สจนหม้อไหม้ ลืมแม้กระทั่งเรื่องว่ากินข้าวไปแล้ว แล้วก็บอกว่ายังไม่กิน อันที่สองที่เราเจอบ่อยๆเลยก็คือเรื่องของการใช้ภาษา เช่น การเรียกชื่อสิ่งของ เจอบ่อยมากที่เขาไม่สามารถเรียกชื่อสิ่งของที่เขาคุ้นเคยได้ เช่น ปากกา ดินสอ อันนี้เป็นอะไรจริงๆมันเราไม่ควรจะลืม ถ้าเราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันบ่อยๆ หรือนาฬิกาอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาก็จะพูดใช้คำเลี่ยง เช่นไอ้ที่ไว้เขียน ไอ้ที่ไว้ดูเวลา เขาก็จะใช้คำเลี่ยง เพราะว่าเขาคิดไม่ออกว่าคำนั้นน่ะคืออะไร ทำให้การสื่อสารระหว่างคนดูแลกับผู้ป่วยเนี่ย เอ่อ มีความสื่อสารได้ยากขึ้น อีกอันนึงที่เจอบ่อยๆเลยก็คือการสื่อสารในครอบครัว มันก็จะมีปัญหาบ่อยที่ทำให้กระทบกระทั่ง แล้วก็มีผลด้านทางด้านทำให้หงุดหงิดทะเลาะกันภาวะซึมเศร้าเลยก็คือการพูดสื่อสารกันไม่เข้าใจ อันนี้ก็เจอบ่อยค่ะ อย่างเช่น อ่าผู้ป่วยพยายามจะสื่อสารให้ญาติเข้าใจว่าเขาต้องการแบบนี้ แต่บางทีญาติเนี่ยไม่เข้าใจ แล้วก็ทึกทักไปว่าอีกแบบนึง หรือเขาพูดเจตนาดี คนไข้เจตนาดี แต่ว่าพอดีว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาเป็นคำพูดเนี่ย นึกว่าผู้ป่วยไปว่าเขาเนี่ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดการทะเลาะกัน หรือถามอย่างตอบอย่าง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัญหาที่มีผลกระทบกันในครอบครัวค่อนข้างมาก แล้วก็ทะเลาะกัน ซึ่งอันนี้เองเนี่ยหมอก็ต้องพยายามให้ญาติเข้าใจคนไข้นะคะ ว่าอันนี้คือหนึ่งในอาการที่เขาเป็นอยู่ ถัดไปที่เราเจอได้บ่อยอีกก็คือเรื่องของการหลงทาง หลงทาง หลงทิศหลงทาง เงี้ยเราเจอได้บ่อย เป็นบ้านที่ตัวเองอยู่เป็นสิบสิบปี เดินออกไปซื้อของหน้าปากซอย ข้างบ้าน ไปเจอว่ายืนอยู่กลางซอย แล้วเดินหันหน้าหันหลังไม่รู้จะไปทางไหน วิ่งมาบอกลูกที่บ้านบอกว่าเออคุณแม่กลับบ้านไม่ถูกนะ ซึ่งจริงๆเป็นแค่หน้าปากซอยที่เขาอะเข้าออกอยู่เป็น สิบยี่สิบ ปีอยู่แล้ว อันเนี้ยก็เจอบ่อย ส่วนสุดท้ายที่เราเจอได้บ่อยคือสับสนวันเวลาสถานที่นะคะ ไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน อันนี้เป็นที่ที่คุ้นเคย วันนี้เป็นกลางวันกลางคืนนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้เป็นใคร ซึ่งเจอบ่อยๆก็คือว่าจำญาติตัวเองไม่ได้ ซึ่งถ้าอาการเป็นไม่มากอาจจะจำญาติห่างๆไม่ได้ แต่ถ้าอาการเป็นมากขึ้นอาจจะจำญาติที่หรือลูกสาวที่ดูแลอยู่ตลอดไม่ได้ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าระยะความรุนแรงของโรคสมองเสื่อมเป็นระยะไหน อันนี้ก็เป็นอาการคร่าวๆประมาณห้าอย่างที่อยากจะนำเสนอว่าเออถ้ามีอาการเหล่านี้ค่ะให้ญาติเนี่ยระวังนะคะ แล้วก็รีบพามาพบแพทย์โดยด่วน
โรคอัลไซเมอร์ เกิดจากโปรตีนเบต้าอะไมลอยด์มาเกาะติดกับเซลล์สมอง จะส่งผลให้เซลล์สมองเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆ จนเซลล์นั้นตายไป โดยกระบวนการนี้เกิดขึ้นทั่วสมอง แต่มักกระทบกับสมองที่เกี่ยวกับความจำเด่นชัดที่สุด โดยเฉพาะในระยะต้นๆ โรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่ยิ่งอายุมาก ยิ่งมีโอกาสเป็นมากขึ้น ผู้ป่วยจะมีอาการนำมาด้วยปัญหาเรื่องความจำ โดยพบว่าสูญเสียความจำระยะสั้นก่อน ได้แก่ ลืมว่าเมื่อเช้าทานอาหารอะไร ลืมรับประทานยา ในระยะต่อมาจะเริ่มสูญเสียความสามารถด้านอื่นๆของสมองได้แก่ ด้านภาษา เช่น คิดคำไม่ออก พูดน้อยลง เสียทักษะที่เกี่ยวกับทิศทาง ขับรถหลงทาง อาจพบปัญหาพฤติกรรมผิดปกติ เช่น ชอบเดินออกจากบ้าน ใจร้อน หรือนิสัยก้าวร้าว เป็นต้น แพทย์จะซักอาการจากญาติหรือผู้ดูแล ทดสอบความจำและหน้าที่อื่นๆของสมองผู้ป่วย และทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ สมอง การตรวจเลือดเพื่อหาสาเหตุอาจมีผลต่อความจำเช่น ฮอร์โมนไทรอยด์ ระดับวิตามิน บี สิบสอง เป็นต้น การรักษาด้วยการใช้ยา โดยเป็นยาที่ช่วยควบคุมอาการต่างๆให้น้อยลง ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการทางพฤติกรรมที่ค่อนข้างรุนแรง เช่น ก้าวร้าวมาก แพทย์อาจพิจารณาให้ยาทางจิตเวชควบคู่กันไปด้วย การรักษาโดยไม่ใช้ยาเป็นการดูแลสมองและสุขภาพโดยรวมของผู้ป่วย อาทิเช่น หนึ่ง ให้ผู้ป่วยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่นการเดินวันละ ยี่สิบ นาที สี่ วันต่อสัปดาห์ จะช่วยให้สมองสดชื่น และยืดระยะเวลาการดำเนินโรคได้ สอง มีกิจกรรมให้ผู้ป่วยได้ออกไปนอกบ้านเป็นระยะระยะเพื่อพบปะผู้คน พูดคุยกับเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องคนอื่นๆ นอกเหนือจากสมาชิกในบ้าน สาม ดูแลให้ผู้ป่วยได้นอนหลับอย่างมีคุณภาพ เช่น ไม่ดื่มสารคาเฟอีนในช่วงเย็นหรือก่อนนอน ไม่ออกกำลังกายใกล้กับเวลานอน เข้านอนและตื่นนอนตรงเวลา ปรับความสว่างในห้องนอนให้มืดพอดี สี่ ดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อป้องกันภาวะเลือดหนืดหรือเลือดข้น ซึ่งทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก สมองไม่สดชื่น การให้ความสำคัญกับสภาพจิตใจของผู้ป่วยและผู้ดูแล ผู้ดูแลต้องทำความเข้าใจและยอมรับว่าอาการต่างๆนั้นเกิดขึ้นเนื่องจากโรคที่ผู้ป่วยเป็น ไม่ใช่แกล้งทำ ดูแลด้วยความอบอ้อมอารี หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและการโต้เถียง แต่ควรพูดคุยในเรื่องที่ทำให้มีความสุข ผู้ดูแลต้องดูแลร่างกายและจิตใจของตนเองด้วย หากเครียดหรือรู้สึกแย่ ควรหยุดพักให้ผู้อื่นมาดูแลแทน เมื่อสภาพร่างกายและจิตใจพร้อมแล้ว จึงค่อยกลับมาทำหน้าที่ผู้ดูแลใหม่ ความเข้าใจโรคและเข้าใจผู้ป่วยนี้จะช่วยเปลี่ยนช่วงเวลาของฝันร้าย ให้กลายเป็นความทรงจำที่ดีของครอบครัวได้ไม่ยาก
โรคความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูง Hypertension หมายถึงระดับความดันโลหิตซิสโตลิก หรือความดันตัวบนที่มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด และความดันโลหิตไดแอสโตลิก หรือความดันตัวล่างที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดค่ะ ภาวะความดันโลหิตสูงส่วนใหญ่มักจะไม่แสดงอาการเตือน หรือไม่ปรากฏอาการใดๆนะคะ ทำให้ไม่ได้เข้ารับการรักษา และไม่มีการควบคุมความดันโลหิตที่เหมาะสม ดังนั้นทั้งในคนปกติและผู้มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ควรตรวจวัดความดันโลหิตเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอค่ะ การปฏิบัติตน การป้องกันการเกิดโรคความดันโลหิตสูง ควบคุมลดน้ำหนักในผู้ที่มีน้ำหนักเกินหรือภาวะอ้วน โดยควบคุมให้มีดัชนีมวลกายอยู่ระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร และมีเส้นรอบเอวอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน การปรับรูปแบบของการบริโภคอาหาร เลือกทานอาหารที่เหมาะสม แนะนำการทานอาหารแบบ Dietary Approaches to Stop Hypertension Diet โดยหลีกเลี่ยงอาหารเค็มจัด จำกัดปริมาณเกลือและโซเดียมในอาหาร ไม่ให้เกิน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน จำกัดปริมาณแคลอรี่ ไม่เกิน สองพัน แคลอรี่ต่อวัน ทานผักและผลไม้เยอะๆนะคะ ทานผลิตภัณฑ์จากนมที่มีไขมันต่ำด้วยค่ะ ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ทุกมื้อ โดยในแต่ละมื้อมีปริมาณอาหารที่เหมาะสมกับการใช้พลังงานของร่างกายในแต่ละวัน แนะนำให้ใช้สูตร สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ตามแนวทางของกรมอนามัยค่ะ คือแบ่งจานแบบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เก้า นิ้วออกเป็น สี่ ส่วนเท่าๆกัน โดย สอง ส่วนเป็นผักอย่างน้อย สอง ชนิด อีก หนึ่ง ส่วนเป็นข้าว หรืออาหารที่มาจากแป้ง และอีก หนึ่ง ส่วนเป็นโปรตีน โดยเน้นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันและเนื้อปลานะคะ ควรมีผลไม้สดที่มีรสหวานน้อยร่วมด้วยทุกมื้อ ทานผักในปริมาณที่เหมาะสม คือผักสด ห้า ทัพพีต่อวัน หากเป็นผักสุก เก้า ช้อนโต๊ะต่อวัน โดยทานหลากสีหลากชนิดเพื่อให้ร่างกายได้รับโพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม และใยอาหารค่ะ ไม่ควรใช้โพแทสเซียม และแมกนีเซียมเสริมในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคไตเรื้อรัง ควรได้รับคำแนะนำเรื่องแนวทางการบริโภคอาหารที่เหมาะสมจากแพทย์หรือนักกำหนดอาหารค่ะ หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือสารสกัดจากสมุนไพรที่อาจส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ อย่างเช่น มาฮวง ชะเอมเทศ ชะเอม ส้มขม โยฮิมบี เป็นต้นค่ะ ลดการบริโภคอาหารจานด่วน และอาหารไขมันสูง ทานมังสวิรัติอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ใส่ใจฉลากโภชนาการให้มากขึ้น เพิ่มกิจกรรมทางกาย หรือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่น การออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นวิ่ง เดินเร็ว ว่ายน้ำ แอโรบิกอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์นะคะ จำกัดหรืองดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผู้หญิงไม่เกิน หนึ่ง ดื่มมาตรฐานต่อวัน ผู้ชายไม่เกิน สอง ดื่มมาตรฐานต่อวัน ปริมาณ หนึ่ง ดื่มมาตรฐานของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หมายถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ประมาณ สิบ กรัมค่ะ การเลิกบุหรี่ หยุดการสูบบุหรี่ และหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ การฝึกสมาธิให้จิตใจสงบผ่อนคลาย ไม่เครียด พักผ่อนให้เพียงพอ ตรวจวัดความดันโลหิตอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ
ไขมันในเลือดสูงนะครับ อันที่หนึ่งก่อนที่ต้องบอกก็คือจริงๆแล้วไขมันการมีไขมันในเลือดเนี่ยไม่ใช่เรื่องแย่ เพราะร่างกายคนเราจำเป็นต้องใช้พลังงานจากไขมัน ส่วนประกอบเซลล์ต่างๆของร่างกายเราก็มาจากไขมัน แต่กลับกันการมีไขมันที่สูงเกินไปต่างหากที่จะเป็นปัญหา เพราะไขมันที่สูงเกินไปจะเหลือจากการใช้ไปเกาะเส้นเลือด เมื่อไขมันที่พอกเส้นเลือดนานๆเข้าก็จะทำให้เส้นเลือดเกิดการตีบ เวลาเส้นเลือดที่ตีบนะไปตีบที่อวัยวะไหนอวัยวะนั้นก็จะเกิดปัญหาตีบที่หัวใจเกิดหัวใจขาดเลือด ตีบที่สมองเกิดสมองขาดเลือด ตีบที่ขาเกิดเส้นเลือดที่ขาตีบ ไขมันสูงเนี่ยในช่วงแรกจะไม่มีอาการ ในทางปฏิบัติเราบอกว่าถ้าเกิดคนไข้อายุเกิน สี่สิบ เราแนะนำให้มาตรวจเลือด นะครับเพื่อเช็คไขมันต่อให้คนไข้ไม่มีอาการอะไรเลยก็ตาม และอาจจะตรวจเร็วขึ้นถ้าคนไข้มีโรคประจำตัวอื่น อย่างเช่นมีความเสี่ยงโรคหัวใจในครอบครัว มีไขมัน มีเบาหวานการที่ไขมันสูงเป็นทั้งปัจจัยภายในปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในก็อย่างเช่นกรรมพันธุ์ ปัจจัยภายนอกก็อาจจะเป็นอย่างพวกอาหาร อาหารที่มีทรานส์แฟตสูง ไขมันอิ่มตัวสูง หรือว่ายาบางอย่างก็จะทำให้ไขมันสูงได้ อย่างเช่นถ้าเกิดไปกินพวกสเตียรอยด์พวกนี้บางทีก็ขึ้นได้ โอเค คนอ้วนมักจะเจอไขมันสูงมากกว่า แต่คนผอมก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีไขมันสูงอะไร ก่อนมาตรวจเลือดเนี่ยเราจะให้งดอาหาร แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงก่อนที่จะมาตรวจ การงดข้าวงดน้ำเนี่ยเป้าหมายหลักก่อนที่จะมาตรวจเพื่อดูระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งระดับน้ำตาลในเลือดจะเป็นต้องงดข้าวก่อนมาตรวจ ขั้นตอนในการรักษาก็จะมีหลักๆสองวิธี อันที่หนึ่งก็คือการคุมปัจจัยเสี่ยง อันนี้เป็นมาตรฐานอยู่ละนะครับที่จะต้องทำในทุกเคสนะไม่ว่าจะเป็นถ้าสูบบุหรี่อยู่แล้วงดออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที ห้าถึงเจ็ด วันต่อสัปดาห์ ทานอาหารที่มีประโยชน์ อย่างเช่น ลดอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง หลีกเลี่ยงอาหารที่มีทรานส์แฟต อย่างเช่นพวกเค้กเค้กเบเกอรี่ ในกรณีที่คุมปัจจัยเสี่ยงไม่ได้ ก็อาจจะพิจารณาการเริ่มยา ไขมันสูงเป็นโรคที่ส่วนใหญ่มักจะมากับอายุเป็นแล้วเป็นเลย แต่การคุมปัจจัยเสี่ยงให้ดีจะสามารถกดไม่ให้มันสูงได้ สุดท้ายที่อยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งก็คือโรคไขมันโลหิตสูงเนี่ยการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยจะได้เปรียบมากนะครับ เพราะถ้าเกิดคนไข้มีไขมันสูงแล้วละเลย ปล่อยให้ไขมันสูงไปนานๆ คนไข้จะเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบ นะหรือเกิดสมองขาดเลือดนะเกิดความพิการในอนาคตได้ แต่กลับกันการรักษาไขมันตั้งแต่เนิ่นๆจะป้องกันพวกนี้ได้ ป้องกันการเกิด หัวใจขาดเลือด ป้องกันการทำบอลลูน ป้องกันการเกิดการพิการจากการเกิดสมองขาดเลือดได้
ค่ะ ต้อกระจกเนี่ยเกิดจากความขุ่นของบริเวณเลนส์ตาของเราค่ะ เนื่องจากปกติแล้วเลนส์ตาเนี่ยควรจะมีลักษณะใส เพื่อให้แสงสามารถผ่านเข้าไปในลูกตา แล้วก็จกตกกระทบที่บริเวณจอประสาทตาได้พอดี แต่ถ้าเกิดความขุ่นที่บริเวณจอประสาทตาขึ้น ก็ทำให้แสงไม่สามารถเข้าไปในลูกตาได้ดีเหมือนปกติ ทำให้เกิดภาวะตามัว หรือว่าทำให้มองเห็นไม่ชัดได้ค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยค่ะ ต้อกระจกเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่มักจะเกิดในผู้สูงอายุค่ะ แต่ว่าสามารถเกิดในคนที่อายุน้อยก็ได้ เช่น บางคนเกิดตั้งแต่กำเนิด เช่นในคนที่มารดาเนี่ยมีภาวะติดเชื้อในขณะตั้งครรภ์ ในกลุ่มโรคที่เกี่ยวกับหัดเยอรมัน เด็กที่เกิดออกมาค่ะ ก็อาจจะมีภาวะเกิดต้อกระจกตั้งแต่กำเนิดได้ หรือในบางคนมีอุบัติเหตุที่เกิดบริเวณเลนส์ตา หรือมีโรคในตาบางอย่าง เช่น ม่านตาอักเสบ หรือว่าติดเชื้อในลูกตา หรือว่าเคยผ่าตัดบริเวณจอตามาก่อน ก็อาจทำให้เกิดต้อกระจกก่อนกำหนดได้ค่ะ ถ้าเป็นต้อกระจกในระยะเริ่มแรกนะคะ เราก็อาจจะแนะนำให้ใส่แว่นก่อน แต่ว่าแว่นก็ช่วยในแค่ในระดับหนึ่งในช่วงต้อกระจกระยะเป็นน้อยๆค่ะ แต่ถ้าเป็นมากขึ้นแว่นไม่ช่วยแล้วก็จะต้องรักษาด้วยการผ่าตัด เพราะในปัจจุบันไม่มียาหรือว่าวิตามินใดๆอะค่ะที่สามารถ รักษาภาวะต้อกระจกได้ค่ะ การป้องกันการเกิดต้อกระจกเนี่ยก็จะแนะนำให้ใส่แว่นกันแดด แล้วก็พออายุเยอะขึ้น เช่นมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปอะค่ะ ก็อยากจะแนะนำให้มาตรวจตาเป็นประจำทุกปีค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมีภาวะโรคอะไรในตาเนี่ยก็จะได้รักษาได้ทันท่วงทีค่ะ
ถ้าคุณมีอาการต่างๆเหล่านี้ ห้าใน เก้า ข้อ ก็อาจจะเข้าสู่เกณฑ์การวินิจฉัยโรคซึมเศร้าได้ครับ หนึ่ง มีปัญหาเรื่องการกิน กินมากขึ้น กินน้อยลง โดยอาจจะทำให้น้ำหนักตัวนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าร้อยละห้าต่อเดือน ข้อสองครับ มีปัญหาเรื่องการนอน อาจจะนอนมากขึ้น หรือนอนน้อยลง สาม มีความรู้สึกอ่อนเพลีย รู้สึกไม่มีเรี่ยวมีแรง ทำอะไรไม่สะดวก สี่ รู้สึกขาดสมาธิ สมาธิเสีย ไม่สามารถตั้งสมาธิจดจ่ออะไรได้นาน ห้า มีความรู้สึกไร้ค่า หมดสิ้นหนทาง ไม่รู้สึกตัวเองมีคุณค่าอีกต่อไป หก ทำอะไรได้เชื่องช้าลง ไม่สามารถกระฉับกระเฉงได้เหมือนเดิม ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง เจ็ด มีความรู้สึกอยากตาย ไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว แปด มีความรู้สึกไม่สนใจสิ่งรอบตัว กิจกรรมที่เคยทำก็ไม่สนใจต่อไป และ เก้า เป็นความรู้สึกซึมเศร้า เบื่อหน่าย และรู้สึกท้อแท้ โดยที่ถ้าคุณมีอาการต่างๆเหล่านี้ ห้าใน เก้า ข้อ โดยเฉพาะ สอง ข้อสุดท้ายนั้นมีข้อใดข้อหนึ่ง และมีอาการต่างๆเหล่านั้นนานติดต่อกัน สอง สัปดาห์ เป็นตลอดทั้งวันทุกวัน โดยที่อาการเหล่านี้ทำให้คุณสูญเสียการใช้ชีวิตประจำวัน สูญเสียการทำงาน และสูญเสียการเข้าสังคม สัญญาณเตือนที่คนใกล้ชิดสามารถสังเกตเห็นได้นะครับ ถ้าเกิดคนใกล้ชิดของคุณมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป อาจจะมีการเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้น ไม่ค่อยพูดคุยกับคนอื่น มีทำอะไรเชื่องช้าลง เบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไร หรือบ่นอยากตาย บางครั้งอาจจะเป็นสัญญาณของโรคซึมเศร้าได้ครับ